สวัสดีค่ะ น้องๆทุกคน เพื่อนๆทุกคน วันนี้วันตรุษจีนนะคะ พี่กบเป็นคนไทยเชื้อสายจีนป๊าป๊าเป็นคนจีนนะคะ ก็เลยว่าเอ่อ ถือคติปีใหม่ต้องกินเส้นนะคะ เพื่อโชคลาภและเอ่อเพื่อสุขภาพอายุยืนนะคะ เป็นความเชื่อของคนจีนนะ หรือก็คนญี่ปุ่นก็คงเหมือนกันนะ วันนี้ก็ฝากท้องไว้กับ เซเว่นนิดหน่อยนะคะ เพราะรีบตอนเช้าต้องรีบออกขับรถมาทำงานแข่งกับจราจรของคนกรุงเทพเนาะ ก็ไม่มีอะไรมากจะอวยพรให้เอ่อว่ากงฉีฝาไฉต้าจี้ต้าหลีค้าขายดีมีเงินมีทองสุขภาพแข็งแรงนะคะ สวัสดี ปีใหม่ Happy Chinese New Year นะคะ